ผอ.สำนักศิลปากรที่สองสุพรรณบุรี เปิดเผยประวัติเจดีย์วัดพระธาตุ หลังบูรณะมีประชาชนทั่วสารทิศมากราบไหว้บูชาขอพรแน่นทุกวัน สร้างความฮือฮาไปทั่วประเทศ กระแสไหว้พระขอพร เสริมดวงในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตามคำหมอดูทัก ยังคงฮิตไม่แผ่วในหมู่สายมู โดยเฉพาะที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี มีประชาชนมากมายเดินทางมากราบไหว้สักการะ พระสารีริกธาตุพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งประดิษฐานอยู่บนพระปรางค์ โดยประชาชนเดินทางกันมาอย่างไม่ขาดสายจากทั่วสารทิศ ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นอย่างไม่เคยมีมาก่อน จนทางวัดต้องจัดเตรียมเจ้าหน้าที่ไว้อำนวยความสะดวก รวมถึงการกำหนดจุดจอดรถ จุดค้าขายเพื่อความเป็นระเบียบ ในส่วนกิจกรรม ทางวัดได้จัดเตรียมซุ้มดอกบัว ธูปเทียน ให้ประชาชนได้นำไปสักการะ นิยมนำดอกบัวจำนวนแปดดอก ธูปเทียน เดินวนพระปรางสามรอบ และท่องบทสวดอิติปิโส โดยมีความเชื่อว่ามาไหว้ขอพรที่นี่แล้วจะเป็นการเสริมดวงเสริมมงคล ให้เกิดความปัง ความสำเร็จและโชคดีตลอดปี นอกจากการขึ้นไปไหว้สักการะพระปรางแล้ว ประชาชนผู้เลื่อมใสศรัทธายังได้นิยมเข้าไปขอพรพระประธานในวิหาร ซึ่งประดิษฐานอยู่ท่ามกลางพระพุทธรูปหินทรายที่งดงามและเก่าแก่จำนวนมาก โดยมีการนำผ้ามาห่มองค์พระ ด้วยมีความเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตประสบความสุขสงบร่มเย็นภายในวัดยังมีเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมจำนวนสององค์ อุโบสถ วิหารน้อย และซากเจดีย์ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ นอกจากจะเป็นสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาแล้ว ยังเป็นโบราณสถาน ซึ่งอยู่ในการดูแลของสำนักศิลปากรที่สอง สุพรรณบุรี โดยกรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานสำคัญของชาติ ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด สิบแปด
องค์นี้ผมเชื่อว่ามีความเกี่ยวข้องกับสมเด็จเจ้าสามพระยา นะฮะซึ่งสมเด็จเจ้าสามพระยาเนี่ยนะครับ ก็คือเจ้า ลูกของพระนครินทร์จะมีเจ้าอ้ายเจ้ายี่ แล้วก็เจ้าสามพระยาเจ้าอ้ายเนี่ยครองเมืองสุพรรณนะฮะก็คือเมืองหลักเลยเจ้ายี่นี่ครองสรรบุรีที่ชัยนาทและเจ้ายี่เนี่ยครองเมืองชัยนาทเมืองชัยนาทตอนนั้นก็คือพิษณุโลกนะฮะ เราจะเห็นว่าพระปรางองค์นี้ มีความเกี่ยวข้องกับแน่นอนนะพระปรางวัดราชบูรณะพระปรางวัดราชบูรณะเนี่ย สมเด็จเจ้าสามพระยาสร้างขึ้นในที่ถวายพระเพลิงสมเด็จพระนครินทร์นะฮะซึ่งลักษณะของพระปรางเนี่ยคล้ายๆกับพระปรางองค์นี้ระเบียบระเบียบเดียวกันนะฮะจะมีชั้นส่วนบนเนี่ยนะครับที่เป็นชั้นกลีบขนุนบรรแถลงเนี่ยซ้อนขึ้นไปเจ็ดชั้นและตรงมุมประธานที่มุมใหญ่เนี่ยที่ถ้าเราเห็นเนี่ยนะมียักษ์ยืนอยู่สองข้างมุมประธานคือมุมใหญ่เนี่ยตรงนั้นจะมีครุฑอยู่นะหลักฐานที่เหลืออยู่นะตอนนี้ไม่เห็นนะแต่มีภาพถ่ายเก่าที่มีเท้าของครุฑอยู่นะครับ ซึ่งตรงกับวัดราชบูรณะที่มีครุฑอยู่ตรงมุมประธานนะและอีกวัดหนึ่งก็คือที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่ พิษณุโลกซึ่งเจ้า เจ้าสามพระยาเคยไปครองอยู่ที่ที่นั่นอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสัมพันธ์มากกับสมัยสมเด็จเจ้าสามพระยาเพราะฉะนั้นผมผมเห็นว่าวัดนี้นะครับเกี่ยวข้องกับสมเด็จเจ้าสามพระยาไม่ในฐานะพ่อก็องค์ลูกแน่นอนครับ
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเป็นศิลปกรรมสมัยอยุธยาตอนต้น มีอายุเก่าแก่กว่า หกร้อย ปี จากจารึกหลักฐานลานทองเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ในคราวขุดกรุพระปรางวัดเพื่อทำการบูรณะซ่อมแซม ได้พบพระพิมพ์หลากหลายรูปแบบ และได้พบจารึกที่กล่าวถึงกษัตริย์สองพระองค์ทรงสร้างและทรงซ่อมพระปรางองค์นี้ ปัจจุบันสำนักศิลปากรที่สองสุพรรณบุรีได้ดำเนินการบูรณะซ่อมแซมวัดพระศรีรัตนมหาธาตุทั้งส่วนภายในวัดและส่วนภายนอกวัด ซึ่งมีเนื้อที่กว้างขวาง โดยจะกำหนดหมุดหมายพื้นที่จากคูเมืองโบราณที่ขุดพบซึ่งมีร่องรอยซากอิฐโบราณก่อกั้นเป็นแนว โดยจะทำการก่อคูเมืองขึ้นมาใหม่ ให้มีรูปลักษณะใกล้เคียงของเก่าทั้งในส่วนวัสดุและลวดลายการก่อที่เป็นเอกลักษณ์ของช่างสมัยอยุธยา ซึ่งใกล้จะแล้วเสร็จอันจะเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรี
และความสำคัญในบทบาทตรงนี้เนี่ยนะครับเรามีคูเมืองกำแพงเมืองค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นบ้านเป็นเมืองที่มีความยิ่งใหญ่และมีความสำคัญตอนนี้ผมก็กำลังดำเนินการบูรณะปฏิสังขรณ์ กำแพงเมืองสุพรรณบุรีนะมีบางจุดที่ สร้างให้เห็นรูปแบบสมบูรณ์ของกำแพงเมืองฮะตรงถนนม้าสีหมอกนะฮะท่านจะเห็นกำแพงเมืองสุพรรณที่มีใบเสมาที่อยู่ด้านบน รูปแบบของกำแพงเมืองแน่นอนนะมันไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน แต่ว่าหลักฐานที่เราพบก็คือว่า ด้านล่างเนี่ยส่วนฐานที่เราขุดพบที่อยู่ใต้ดินเนี่ยนะ มันเป็นระเบียบเดียวกับกำแพงเมืองกรุงศรีอยุธยาเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นรูปแบบของกำแพงเมืองสุพรรณบุรีกับกรุงศรีอยุธยาเนี่ยน่าจะใช้ด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นจึงเป็นข้อสันนิษฐานที่ทำมาใช้นำมาใช้ในการ สร้างกำแพงเมืองสุพรรณให้เห็นความสำคัญของเมืองสุพรรณในอดีตที่ชัดเจนขึ้น
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรี นอกจากจะมีความสำคัญทางด้านโบราณสถานและด้านพระพุทธศาสนาแล้ว ยังเป็นต้นกำเนิดของพระผงสุพรรณ หนึ่งในห้าของชุดพระเบญจภาคีที่มีชื่อเสียง และได้รับความนิยมจากนักสะสมพระเครื่อง ทางวัดจึงได้จัดสร้างวิหารพระผงสุพรรณเพื่อให้สายมู หรือผู้ศรัทธาได้เข้าไปกราบไหว้ปิดทองขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วย
นะฮะแล้วในอนาคตด้านหน้าเนี่ยนะครับวัดมหาธาตุเนี่ยตรงนี้มีความสัมพันธ์กับราชวงศ์สุพรรณภูมิเป็นอย่างมาก ด้านหน้าผมอยากมีอนุสาวรีย์ขุนหลวงพระงั่วซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์สุพรรณบุรี ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่สามารถรวบรวมความเป็นปึกแผ่นของกรุงศรีอยุธยา รวบรวมหัวเมืองทางเหนือทางใต้ ตีเขมรได้นะให้เป็นปึกแผ่นอันนี้คือความเป็นไทยที่มาจากราชวงศ์สุพรรณภูมิ เพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์อีกประวัติศาสตร์อีกเส้นหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าขึ้นจากสุพรรณนะครับสามารถต่อเชื่อมไปอยุธยาไปกรุงรัตนโกสินทร์ความเป็นไทยทั้งประวัติศาสตร์ท้องถิ่นประวัติศาสตร์ชาตินะครับมันจะมีความชัดเจนมากถ้าในอนาคตเราขึ้นสามารถขึ้นอนุสาวรีย์ของขุนหลวงพระงั่วได้นะฮะหรือสมเด็จพระนครินทร์ด้วยคู่กันก็ได้นะฮะเป็นพ่อลูกพ่อนั่งแล้วยุคลูกยืนหรือขุนหลวงพระงั่วพระองค์เดียวที่อยู่ด้านหน้าวัดเนี่ยฮะปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามเนี่ยนะครับตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญของเมืองสุพรรณบุรีในแง่ของการท่องเที่ยวแหล่งความรู้ต่างๆนะฮะและจะเป็นจุดศูนย์กลางของชุมชนรวมทั้งเอ่อเป็นเป็นผมว่ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทุกคนต้องมีส่วนช่วยกันนะครับอันนี้เรามีความตั้งใจมากในฐานะผอ.สำนักศิลปากรที่สองที่อยากจะให้เกิดขึ้นครับ